ด่านจะเปิดเมื่อไหร่ไม่รู้ช่างมัน แต่ทุกวันนี้ทำให้ดีที่สุด วันนี้มาให้กำลังใจกันนะครับ สู้โว้ยสบายดี สวัสดีครับ
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
อย่างที่รู้กันก็คือว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ด่านไม่เปิดแล้วเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่แต่ขณะเดียวกันในแฟนเพจเนี่ยได้ออกมาบอกกันเล่าเรื่องราวกันก็คือว่ามันเป็นความทุกข์ทรมานครับมันข้ามฝั่งกันไม่ได้มันข้ามเขตแดนกันไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งมีสามีอยู่มีภรรยาอยู่ต่างคนต่างๆต้องแยกจากกันบางคนคลอดแล้วยังลูกยังไม่เห็นหน้าพ่อเลย หรือว่าบางคนจะต้องไปเรียน เพื่อนเรียนกันไปหมดแล้วประมาณ 2-3 เดือนแต่ตัวเองยังไม่ได้เรียนเนี่ยยังข้ามฝั่งกันไม่ได้มันก็เป็นความทุกข์เป็นความยากลำบากที่แต่ละคนเนี่ยก็จะเขียนลงมาในเพจแล้วมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะเปิดเมื่อไหร่มันจะเปิด ฉันจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะ เราก็เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกว่ามันต้องสู้ๆนะฮะสู้ๆก็คือว่ามันต้องอดทนอีกนิดนึงอย่าทำผิดกฎหมายอย่าข้ามมาตามด่านธรรมชาตินะแต่เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเรายกตัวอย่างก็คือดูอย่างเช่นน้องหงอยู่ที่บ้านนาโบอะฮะน้องเจนอยู่ที่บ้านสารคามเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเขาสู้ เขาพลิกชีวิตงานไม่มีแต่เปลี่ยนอย่างอื่นลุกขึ้นมาทำแล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วก็มีแฟนเพจคนหนึ่งนะฮะเขียนมาแบ่งปันแล้วผมมีความรู้สึกมันดีมากเลย ก็เลยขออนุญาตพี่เขานะครับมาแชร์เรื่องราวดีๆแบ่งปันพวกเรากันนามใน Facebook พี่เขาชื่อทักทายนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่นะครับที่ออกมาแบ่งปันกัน ก็คือเขาเขียนออกมาว่าเขาอะ ก่อนหน้านี้เขา ร้องไห้ทุกวันเลย คิดถึงผัวคิดถึงสามีที่อยู่ฝั่งไทย ลูกก็คิดถึงพ่อแต่มันทำยังไงกันก็ไม่ได้ก็คือว่า มันไม่รู้เหมือนกันว่าด่านจะเปิดเมื่อไหร่ ก็สิ่งที่พี่เขาแชร์ขึ้นมาก็คือไอ้สิ่งที่ลุกขึ้นมาสู้ๆเนี่ยที่การให้กำลังใจกันก็คือเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมานั่งร้องไห้นอนร้องไห้ทุกวันเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์เลย เขาลุกขึ้นมาสู้ๆก็คือ เขาเริ่มที่จะตัวห่างกันก็จริงแต่โอเคเขาก็สั่ง ปลาหมึกแห้งจากฝั่งไทยมาขายที่ลาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ทำข้าวปุ้นเขาก็เขียนมานะฮะเขาทำข้าวปุ้นวงเล็บขนมจีนน้ำยาให้ผมเข้าใจด้วยว่ามันคืออะไรขายไปด้วยทั้งวันนะฮะแล้วขณะเดียวกันยังมีเวลาเหลือเขาก็ยังทำขนม ไทย ซึ่งเขามีความรู้นิดๆหน่อยๆแต่เขาก็ทำขึ้นมาแล้วมาขาย เขาเขียนมาว่าทำขึ้นมาเพื่อที่จะได้ไม่มีเวลาคิดถึงและร้องไห้ แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาได้เงินมา และเขาเขียนมาว่าพรุ่งนี้ก็มีคนสั่งอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เขาได้รายได้เพิ่ม นี่แหละครับผมจึงบอกว่าไอ้คำว่าลุกขึ้นมาสู้ๆเนี่ยไม่ใช่คือลุกสู้ๆคือสู้ๆคือการรอคอยที่ด่านจะเปิด สู้ๆขึ้นมาคือการเกิดการเปลี่ยนแปลงสร้างคุณค่าของเราขึ้นมาเพื่อให้เราทุกคนมีคุณค่าเพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง บอกลูกบอกหลานว่าด่านมันยังไม่เปิดยังไม่เจอหน้าพ่อ แต่เราต้องทำ อะไรบางอย่าง ส่งสารอะไรบางอย่างสื่อสารอะไรบางอย่างวิดีโอคอล ติดต่อกันได้ตลอดเวลา แต่ขณะเดียวกันตัวเราเองก็ต้องสร้างคุณค่าขึ้นมา ทุกคนสามารถทำได้หมดครับผมกำลังจะบอกว่า อย่าบอกว่าเราเป็นคนจนเราไม่มีเงิน คนรวยๆตอนนี้ก็ล้ม ดังเหมือนกันนะฮะก็เพราะว่า covid เนี่ยมันทำให้เราเสมอภาคกัน อย่าคิดว่าคนรวยหรือคนมีธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยจะสบายแล้วก็มีเงินบางทีบางธุรกิจเขาอะทำงานด้วยเงินกู้ก็ได้นะครับบางโรงงานบางบริษัทเนี่ย ต้องกู้เงินมาก่อนแล้วทำแล้วถึงจะได้เงินแล้วเงินค่อยมาแล้วก็เอาไปคืน แล้วส่วนที่เหลือก็คือกำไร แต่ถ้าเกิดกู้มาก่อนแล้วเอามาทำ แล้วถ้าเกิดมันขายไม่ได้ covid ปิดทุกอย่างขายไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เห็นมานักต่อนักแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือทุกคนเสมอภาคกันครับผมอยากจะเล่าเรื่องอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเมื่อวันก่อนเนี่ยผมรับสมัครพนักงานทำความสะอาดบ้านมีเพื่อนแนะนำก็คือว่าให้เขียนเข้าไปในโพสต์ในอินเทอร์เน็ตแล้วเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาสมัครเต็มไปหมดเลยคุณเชื่อไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนมาสมัครเป็น10 10คนเลยแล้วซึ่ง10 10คนน่ะ มีความรู้ความสามารถเป็นพนักงานบริษัทเป็นผู้จัดการแต่งตัวดี เขามาเพื่อที่จะมาสมัครเป็นพนักงานทำความสะอาดบ้านผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่มีหน้ามีตาต่อไปแล้วเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยความว่าสู้ๆหมายความว่าทำอะไรก็ได้เพื่อที่เราจะอยู่รอด เนี่ยแหละครับคุณค่าแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายเลยจริงๆมันคือคุณเก่งมากๆอ่ะ คุณลุกขึ้นมาแล้วคุณก็ทำอะไรบางอย่างซึ่งมีความรู้สึกเขาก็เล่ามาโดยการที่เขาภาคภูมิใจด้วยซ้ำไปว่าโรงงานยังไม่ได้ปิดหรอกบริษัทยังไม่ปิดหรอกแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะปิดเมื่อไหร่ ทำอะไรก็ได้เพื่อที่ จะมาเลี้ยงครอบครัว ทุกงานทุกอย่าง เผื่อที่พวกเราอ่ะจะมีกำลังใจที่ดีขึ้นและเอาแบบอย่างพี่เขาโดยที่อย่าปล่อยให้วันเวลาเนี่ยผ่านไป และทุกวันนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องขอเงินสามีแล้วลูกก็สนุกสนานกับการอาชีพและพี่เขาเองก็มีอาชีพต้อง 2-3 อย่าง ใครจะไปรู้เดือนหน้า2เดือนหน้าพี่เขามีต้อง3อาชีพ4อาชีพสามีก็ทำอีกอาชีพหนึ่งอยู่ที่เมืองไทย เห็นไหมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเรา มัวแต่นั่งเศร้าแล้วโทษทุกอย่างเนี่ย มันก็จะอยู่ที่เดิมเผลอๆมันจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยหดหู่แล้วก็เศร้าเข้าไปอีก สู้ๆนะครับ ไม่ท้อนะครับ ด่านจะเปิดเมื่อไหร่ ไม่รู้ช่างมัน แต่ทุกวันนี้ทำให้ดีที่สุด แล้วสร้างคุณค่าตัวเราเองขึ้นมา แล้ว สักวันหนึ่ง ด่านเปิด แล้วเราจะกอดกันแน่นกว่าเดิม คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ด่านจะเปิดเมื่อไหร่ ไม่รู้ช่างมัน แต่ทุกวันนี้ทำให้ดีที่สุด แล้วสร้างคุณค่าตัวเราเองขึ้นมา